ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนอนุบาลแพร่ โรงเรียนอนุบาลแพร่ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า คน ข้อมูลครูและบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลแพร่ มีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สาม คน ข้าราชการครู ห้าสิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง สิบห้า คน ครูชาวต่างชาติ แปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน เจ้าพนักงานการเงิน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวรายเดือน แปด คน ลูกจ้างชั่วคราวรายวัน สิบห้า คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนอนุบาลแพร่ มีอาคารเรียนและอาคารประกอบเพียงพอ และมีโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย และมีพื้นที่ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เช่น สนามกีฬา สนามเด็กเล่น อาคารอเนกประสงค์ เป็นต้น อีกทั้งยังมีระบบสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้าที่เพียงพอ น้ำประปาเพื่อการอุปโภคที่สะอาด มีระบบอินเทอร์เน็ต และระบบสื่อสารต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพและทันสมัย มีระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ ห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติศาสนกิจ ห้องเรียนเฉพาะด้าน ได้แก่ ห้องนาฏศิลป์ ดนตรี และศิลปะ เป็นต้น มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพนักเรียน ผู้บริหารมีความสามารถประสานความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน ระหว่างครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้เกี่ยวข้องอื่น ๆ อาทิเช่น โครงการรณรงค์เสริมสร้างพลังเยาวชนคนดี ตามวิถียั่งยืน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับมูลนิธิยุวทูตความดี ที่ได้มาจัดนิทรรศการ ณ โรงเรียนอนุบาลแพร่ที่ผ่านมา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการคิด และปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ครูมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ นำไปเผยแพร่นวัตกรรม เป็นที่ยอมรับในวิชาชีพ สามารถใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการเรียนการสอน มีการนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาพัฒนานักเรียน ใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง หรือสอดคล้องตามระเบียบวิธีการวัดและประเมินผล นำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาการเรียนการสอน และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้มีคุณภาพต่อไป